ป๋าฝั่งนู้นตัวครับผมพี่
มึงจะโดนอีกโดนบึกอีกแล้วเหรอ
ทิ้งได้ทิ้งไปก่อนค่อยๆเล่น
ว่าอะไรจุดเนี้ยไอ้ที่
มามาถึงก็โดนเลยครับ เอ๊ะไปสวย
มองไง
หาเด้งเด้ง ไอ้ยังไม่ได้เกี่ยวชิปเลย
เออ ขอแค่หลังขา มะม่วงมา
ก็บอกแล้วของแค่ตัดขา
ครับโปรไนท์ครับโปรไนท์โดนครับอือ
เหี้ย
หอยสิครับอย่างเงี้ย
ตัดเลยนะ โอ้
อะไรวะล่ะไหลเสืออยู่ยี่ตก หางแดงอ่ะ
เหี้ยไป เอ้า
ม้อย
ไหนอ่ะโอ้ ยังไงอยู่พันเลย พันดิหมุนไปดิ หน่วยเงี้ยมันเนี่ย
ดูไซส์หน่อยเดี๋ยวดูไซส์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดแล้ว
เดี๋ยวติดอยู่แล้ว
นี่ครับ เห็นเสื้อแล้วเนี่ยผลงานครับผลงานเหยื่อสุดเขตครับวันนี้ อ่า โอเคครับ
ฝั่งนู้นนะครับ ป๋าฝั่งนู้นตัวครับผมพี่
ขันดีๆก็ไม่แดกนะครับปลาบึกอ่ะ
อ่ามาแดกคันนี้มัน
ขันเหี้ยๆขันอ่อนเลี้ยงกินดีจัง
โอ้ยสามรอบแล้ววันเนี้ย
โดนเขาแล้วครับ
ครับฝั่งนู้น
รอบนี้รอบที่สามครับจะได้ตัวไหม
ไปแล้ว
โปรตั้มของเรานะครับ
ไปกินเนาะพันเนาะ
โอ้ยคันตกปลาเก็บแล้วมันโดนปลาใหญ่ เออถ้าเดินก็เดินสามรอบอะรอบบ่อจะได้ตัว เฮ้ย
อ้าว
โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับอุตส่าห์หลบให้โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ปลาตัวเดียวรบกวนทั้งบ่อ ไม่อยู่ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่
เฉลยมั้งผมว่าเนาะ
กินพี่มันกินเลยมันกินตรงนั้นเลยครับ
ปิ๋วนี่ตก
สองรอบเลยครับ
ครับสอง
สองรอบติดเลย
มันจับเข้ามากินอีก
ผมมาแก้ความตรงนี้สอง
ขาดครับขาดตัวเนี้ย
ไหนโดนของใหญ่นะครับตอนนี้ต้องต่อเซฟนะครับสองม้วนครับ วิ่งออกไปกลางบึงมารอบนะครับ เหตุการณ์เร็วมาก หุบร่มให้หมดก่อนหุบร่มให้หมดก่อน หุบร่มให้หมดก่อน เคลียร์เคลียร์เลนให้ให้ให้กว้าง ทิ้งได้ทิ้งไว้ก่อนค่อยๆเล่น
ลงโดนนะครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้น จังหวะรักษาระยะรักษาองศาไว้ ยืนลงให้ระวังด้วยตอนมันกดให้ระวังด้วย ทิ้งให้ทัน เออค่อยๆ
มันจะโดนอีกโดนบึกอีกแล้วเหรอ ฮะ กลับมาหลุมมาแล้วมั้ง ขวาไม่ได้อย่างนี้ก็เยอะ นวดก่อน ป่านวดกูอยู่
ปลากำลัง control เราอยู่ครับ
ตัวเนี้ยลากแน่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาชมขึ้นมาชมหน่อยครับขอขึ้นมาชมหน่อยครับ
เราลุ้นนะครับผมจะลาก
สายนี้สายอะไรครับสายนี้สายอะไรครับ
ไหนโฆษณาเหยื่อนี่เหยื่อใครวะ
ยอดสุดยอดครับ อืม
โหดูดเข้าไปเลย
สาวเซฟแทบไม่ทัน
เอ็นหกปอนด์ ดูดิ
ปอนครับ ไม่ได้ฝากเลย โอเค เอาอยู่ครับเอาอยู่